ครับตอนนี้อยู่ที่หน้าวัดห้วยคต ตำบลบางไผ่ อำเภอบางมูลนาก เราจะมาดู แม่น้ำน่านกันวันนี้ตอนเย็นของวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน หกแปด นะน้ำขึ้น <laughs> เราก็จะเห็นน้ำขึ้นเลยฮะเนี่ยน้ำขึ้นให้รีบตัก ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็น เมื่อก่อนเนี้ยอาคารนี้คืออะไรรู้ไหมเมื่อก่อนเนี้ยอาคารเนี้ยคือเป็นกระเช้าสำหรับข้ามแม่น้ำน่าน ทุกวัดก็จะมีกระเช้าข้ามแม่น้ำน่านหมดเลยตั้งแต่วัดเวมาเลยเนาะใกล้ๆคือวัดเวตรงนู้นก็มีแต่เขาเลิกไปแล้วเพราะว่าเลยวัดเวไป เราก็จะมีสะพานแล้วไงเราไม่จำเป็นต้องใช้กระเช้าแล้วต่อไปก็จะเป็นวัดโพแดงก็จะมีกระเช้าด้วย นะแล้วก็ไปถึงวัดนู่นเลยวัดหอไกรยังมีกระเช้าอยู่นะใช้งานอยู่แต่ตอนนี้ข้ามไม่ได้น้ำเยอะถ้าเกิดกระเช้าข้ามไปบอกว่ากระเช้ามันเป็นหย่อนท้องช้างใช่ไหมตรงกลางมันจะติดแม่น้ำเลยไปไม่ได้ต้องให้แม่น้ำลงไอ้เราจะมาคุยเรื่องแม่น้ำหรือจะมาคุยเรื่องกระเช้ากันแน่เนี่ยเรามาดูกันฮะ อ่านี่น้ำ เยอะเลยโหมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยวันนี้น้ำขึ้นเยอะที่สุดเท่าเคยเท่าที่เคยมีมา <laughs> นี่ตรงนี้นี่ตรงสังเกตจากนี่เข้ามาถึงนี่เลย นะนี่คือ อาคารหรือว่าเสา ที่ยึดสลิงไว้ เราจะไปฝั่งกันนู้นนะนะเมื่อก่อนเขาก็ใช้ข้ามฟากกัน โดยใช้สลิงเอ่อกระเช้า สลิงข้ามฟากกันไป ปัจจุบันก็ไม่ได้ใช้เนาะเพราะว่าไม่สะดวกต้องมีคนคอยขับคอยนั่นให้แต่เกิดเป็นสะพานแล้ว ก็ข้ามได้ทันทีไม่ว่าจะเป็นช่วงดึกดื่นเที่ยงคืนก็สามารถข้ามได้ตลอดเวลา นี่ตรงนี้จะเป็นน้ำเซาะลึกที่สุด อันนี้ก็น่าจะเป็นน้ำที่มันซึมเข้ามาหรือเปล่าหรือฝนตกเมื่อคืนก็ไม่แน่ใจยังขังอยู่เลย เนี่ยขังที่ฝั่งนี้ น่าจะเป็นน้ำฝนที่ฝนตกนะ นี่คือน้ำอุ้ยรถมา เนี่ยตรงเนี้ยน้ำมันจะ เซาะตรงนี้อะไรกั้นไว้ก่อน นะก็ยังไม่ข้าม ถนนมาก็ยังถือว่าโอเคอยู่ก็มีเอาปักธงไว้ปักธงไว้ กันคนตกลงไป ตรงนู้น ต้นฉำฉาต้นก้ามปูต้นจามจุรี โดนน้ำเซาะ แห้งเหี่ยวไปแล้ว นี่บรรยากาศยามเย็น